แตกกันไปเลยนะครับลูกนี้สามต่อสามนะครับ ทีมหัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ เก่งกันไปก็สนุกกันไปนะครับกีฬาบอกว่ามันต้องสนุกลูกตบลูกนี้ได้สวยงามมากนะครับสำหรับทีมหัวดินไฟ นะครับก็สี่ต่อสามนะครับ ความสนุกมาคะแนนก็มานะครับ น้องฝนก้อยมาก่อน ลูกเตะโอ้โห นำไว้ก่อนนะครับ ห้าต่อสามใช่ไหมห้าต่อสาม ยังได้อยู่นะครับสำหรับ บุษบาลูกนี้โอ้โห หกต่อสามเอาละครับเครื่องร้อนแล้วนะครับสงสัยไปกินสปอนเซอร์ไปสองขวดเมื่อกี้นะครับแรงออก ยังได้อยู่นะครับสำหรับทีมบุษบา หรือว่าปล่อยให้นำไว้ก่อนแต่ว่าอ้วดินไฟตบลูกนี้ยังได้อยู่บุษบา บุษบาขึ้นตบบ้างลูกนี้ บอลได้หน่อยนะครับบอลได้หน่อย เอาบอลอีกลูกหนึ่งก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องต่อไปก็ติดปิดช่องนี้ช่องนั้นนะครับก็จะได้บอลไปไม่ไกลนะครับ โอเคนะครับมาโอ้โหลูกนี้ <laughs> แปดต่อสามนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับสำหรับทีมบุษบสำหรับทีมหัวดินไฟ อ่าแรงหมดนะครับ <laughs> สงสัยสปอนเซอร์อีกขวดนั่น สี่ต่อแปดนะครับอ่าบอลในสนามนะครับอ้าวกลางไปด้วย นะครับก็คิดว่าโครงการปีนี้นะครับเราน่าจะทาสีสนามวอลเล่นะครับวอลเล่แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่เบียร์ที เหลงกันไปก่อนนะครับเหลงสิบอย่างทำได้สองอย่างก็โอเคนะครับมาที่หัวดินไฟขึ้นตบลูกนี้โอ้โห เอาละครับแรงสปอนเซอร์เมื่อกี้เริ่มหมด <laughs> อ่าต่อแปดนะครับ ทีมบุษบานะครับตามมาติดๆแล้วนะครับตอนนี้ ติดเน็ตนะครับลูกนี้เก้าต่อห้า ทีมหัวดินไฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้ออกนะครับหกต่อเก้า สามลูกเท่านั้นนะครับสำหรับหัวดินไฟสำหรับบุษบา ลมๆก็เล่นแบบลมๆนะครับออกกลางไปออก บอลออก เจ็ดต่อเก้า <laughs> เสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับบุษบา มาที่หัวดินไฟแก้ไปก่อนบุษบาอีกครั้งหนึ่ง บุษบโอ้โหกริดได้สวยนะครับสำหรับบุษบามาที่หัวดินไฟแก้ไปก่อน บุษบาบุษบาขึ้นตบลูกนี้โอ้โห แปดต่อเก้านะครับ ยังลูกก็จะทันนะครับ เอาบอลลูกเก่านะครับบอลลูกเก่า บอลไม่มีลม เก้าต่อสิบ บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สิบเอ็ดต่อสิบ ก็ผลัดกันก็ได้คนละแต้มสองแต้มนะครับ มาที่ทีม บายหัวดินเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟได้ดีมาที่บุษบาแก้ปาก่อน หัวดินไฟครั้งหนึ่งหัวดินไฟตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบุษบา โอ้โหกราบเน็ตมานิดเดียวแต่ยังได้อยู่บุษบา หัวดินเออหัวดินได้อยู่บุษบาอีกครั้งหนึ่งบุษบาขอตบเบาๆยังได้อยู่อยากได้กลับมาได้อยู่ไหมหัวดินไฟได้อยู่ เอาละครับมาที่บุษบาตบลูกนี้ยังได้อยู่แล้วก็ยังแก้ไขไปโอ้โห ลูกนี้ แรงเงินไม่พอนะครับปิดเต็มที่แล้วสิบต่อสิบหนึ่ง บุษบาบุษบาขึ้นลูกนี้โอ้โห อ่าบอลด้วยบอลด้วยเด็กๆเก็บบอลด้วย บอลอ่าเก็บบอลให้หน่อยเก็บบอลให้หน่อย สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ตบได้สวยนะครับสิบสองต่อสิบหนึ่ง น้องยะช่วยเป็นกรรมการ กำกับเส้นให้หน่อยเดี๋ยวนักกีฬาจะได้วอร์มอัพ สิบสองต่อสิบสอง สำหรับคู่ต่อไปนะครับเตรียมพร้อมลงสนามได้เลย หลังจากจบคู่นี้วันนี้เรามีสี่คู่มาที่บุษบาลูกนี้ ยังช่วยกันได้ ตบลูกนี้โอ้โหยังรับได้อยู่นะครับสำหรับหัวดินโอ้แล้วก็หยอดมายังกลับมาได้ไหมบุษบากลับมาได้หัวดินไฟหัวดินไฟก็สู้เต็มที่นะวันนี้ตบ ยังได้อยู่ มาที่บุษบาตบลูกนี้โอ้โห ตบลงดิน นะครับ อ่าบอลบอล บุษบาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟสิบสามต่อสิบสอง โอ้เบาไปหน่อยนะครับลูกนี้สิบสี่ต่อสิบสามนะครับบุษบาขึ้นนำ บุษบาขึ้นลูกนี้ยังได้ไหมเดี๋ยวโอเคได้อยู่หัวดินไฟบุษบาบุษ สิบสี่ต่อสิบสี่นะครับโอ้โหมันในเซตสองนะครับ มาที่หัวดินไฟตบลูกนี้ได้สวยแต่ยังรับได้อยู่บุษบาขึ้น หยอดบ้างลูกนี้ หัวดินไฟตบเบาๆโอ้โห สิบห้าต่อสิบสี่นะครับเอาละครับหัวดินไฟขึ้นนำอีกครั้ง ขอเก็กตาสวยไว้ก่อนนะครับ สำหรับกุลสตรีหมีเหล็ก วันนี้มากันครบทีม เอาละครับสิบหกต่อสิบสี่ หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกตีตบได้สวยนะครับสำหรับบุษบาสิบห้าสิบหกอ้าวลูกบอลด้วยนะครับลูกบอลด้วย มาที่หัวดินไฟตบลูกนี้บุษบายังได้ อยู่แล้วก็จอดลูกแล้วโอ้โหตีมันว่างนะครับ แต่ที่จะตบก็จอดไปสิบหกต่อสิบหกนะครับแต้มเท่ากัน ใครจะถึงแปดคะแนนก่อน ใครจะถึงเก้าคะแนนก่อนนะครับ บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ยังรับได้อยู่สำหรับหัวดินไฟ แล้วก็หัวดินไฟหยอด มาที่บุษบาตบเบาๆ หัวดินไฟขึ้น ขอแก้ไปก่อน บุษบา หัวไว้ก่อนนะครับลูกนี้บุษบาโอ้โหตั้งได้สวยนะครับสิบเจ็ดต่อสิบหกนะครับ ก็เป็นทีม บุษบานะครับที่ขึ้นนำไปก่อน บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ สิบเจ็ดสิบหกลูกนี้เสิร์ฟได้ดีนะโอ้โห เอากันไหมสิบแปดสิบหก ใครจะขึ้น twenty ก่อน แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ น่าดูอีกเช่นเดียวกันนะครับกุลสตรีหมีเหล็กนะครับ พบกับ Wi-Fi โอ้โหหยอดกันไปหยอดกันมานะครับสิบเก้าต่อสิบหกนะครับบุษบาขึ้นนำ ขอเวลานอกนะครับสำหรับหัวดินไฟ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอ้ยศุกร์เสาร์นะครับเราก็มีกีฬาฟุตซอลนะครับ ทั้งรุ่นอายุสิบสองปีนะครับแล้วก็รุ่นทั่วไปโอเพ่นนะครับรุ่นสิบสองปีตอนนี้เราก็ยังเปิดรับอยู่นะครับ ก็สำหรับวอลเลย์บอลนะครับเราก็มาแข่งกันวันอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์ ทีมอันดับหนึ่งก็คือทีมที่มีคะแนนสูงสุดที่สองก็รองลงมานะครับสองคะแนนสองที่สองก็รองลงมานะครับ ก็หมดเวลาขอเวลานอกนะครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับลงสู่สนามได้เลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมลงสนามนะครับหลังจากคู่นี้จบนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ไปกินสปอนเซอร์ขวดที่สาม <laughs> อยู่ได้กับสปอนเซอร์ <laughs> มาตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งครึ่ง มาเฝ้ากรรมการกรรมการยังไม่มาเอาแล้วครับมาในเกมกันต่อหัวดินไฟหยอดลูกนี้ได้สวยนะครับแต่ยังรับได้บุษบาขึ้นลูกนี้โอ้ <laughs> สวยงามมากนะครับยี่สิบหนึ่งต่อสิบหก อ๋อกรรมการนะครับอ๋อถูกเน็ตก็ถูกเน็ต อ๋อ โดนผมนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้น่าจะไม่โดนนะครับ <laughs> โอเคเซลกันเล่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามกรรมการนะครับสิบแปดต่อยี่สิบนะครับ โดนเน็ตโดนผมนะครับผมโดนเน็ตนะครับ หัวดินไฟเป็นไฟเสิร์ฟสิบแปดต่อยี่สิบโอ้โหลูกนี้ ยี่สิบหนึ่งต่อสิบแปดนะครับกาจะเสิร์ฟพลิกเน็ตนะครับลูกนี้ ยี่สิบหนึ่งต่อสิบแปด บุษบาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่บุษบาขึ้นลูกนี้ โอ้โห ตบได้สวยนะครับสำหรับบุษบา ยี่สิบสองต่อสิบแปด สามคะแนนเท่านั้นสำหรับทีมบุษบา บุษบาต้องตาคมผมยาวใช่ไหม มาที่หัวดินไฟลูกนี้หยอดเบาๆยัง ได้อยู่ หัวดินไฟตบบุษบา ตั้งเซตแล้วก็แก้ไปก่อนนะครับ หัวดินไฟ โอ้โหหัวดินไฟลูกนี้ตั้งติดนิดนะครับ ยี่สิบสามต่อสิบแปด แปด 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 ลูกนี้เสิร์ฟได้ดีแต่ยังรับได้อยู่มาที่บุษบาโอ้โหกลับกลายเป็นดีนะครับ สิบเก้าต่อยี่สิบสามนะครับ ดันได้สวยนะครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับยี่สิบ ต่อยี่สิบสามนะครับสามคะแนนเท่านั้นสำหรับหัวดินไฟ จะทันหรือไม่ โอ้โหตบได้สวยนะครับสำหรับบุษบายี่สิบสี่ต่อยี่สิบนะครับ One point one ชิคเลต one เกตหมดแล้ว มาไม่ลืมนะครับ เพราะคำคำนี้ถึงจัดวันเลขกันต่อโอ้โหตบได้สวยงามมากนะครับก็เป็นอันว่าที่บุษบานะครับเอาชนะหัวดินไฟไปสองต่อศูนย์แต้ม ก็